เออเลิศเลอ perfect เกินไป
เขาก็เลยเลือกได้อืมไม่เอา
เธอแล้วเรา perfect เกินไป
เฮ้ยใช่ชงเหรอใช่เนี่ยเหรอที่จีบอ่ะ
อืม
ไม่ใช
เอาเอาจำไปเลย
่ชายจีบ ชายจีบคนนี้
อ๋อเหรอ
ชายจีบไม่จุ๋
ตาย
เฮ้ย
ม
จริงเหรอใช่
หม่อมราชวงศ์
ใช่คนไหนวะเดี๋ยวก่อนเอาอีก
อ่ะ เฮ้ยมึงพูดอย่างนั้นเดี๋ยวมึงไปเคลียร์เดี๋ยวไม่เคลียร์
มดกูว่าคนละคนแล้ว
อัมอัมไม่ใช่ว่าไอ้จุ๋มเป็นหม่อม หม่อมหลวงอะไรเงี้ย
ใช่
เธอมัน
ใช่คนไหน
ที่
สูงส่ง
ไอ้ชงนะนะ
วะเดี๋ยวก่อนใช่ที่กินทุเรียนกับฉันป่ะเอากินเบียร์กับ
ดำดำ น่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไอ้หัวหยิกหยิกหัวหยิกหยิก
ฉันป่ะที่กินเหล้าดวลกับฉันป่ะ
ที่กินเหล้าแข่งดวงกับแก
เฮ้ย
ที่ดวลกินเหล้า
แล้วอ้วกเอ
ใช่ไม่ได้อยู่หอนั้น
อ
ไอโต
หอคุณเปรมไหม
ไอ้ใช่ที่ดำๆอ่ะ
เออ
อ๋อ
ดำๆอ๋อ
เออ
เปรมชัยนั่นในเสือธนพลน่ะเหรอ
อ่าอ๋อไม่ใช่คนละชัยเหรอ
ใช่ชายชงโต
กี่ชั่วโมงวะพี่นัท
นั่นน่ะในกวนเขา
อืม
ที่มันอยู่เที่ยงคืน ไม่อยู่ไปไหน
คุณแนทอันนี้คือทั้งร้านมีแต่โต๊ะเราโต๊ะเดียว
เป็นเพลงเก๊กเนาะ ไม่มีคนนั่งก็ได้นะคะ
เขาเหมาร้านเขาบอกเหมาร้าน
นั้นเธอเธอเหมาร้านเลยเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องห่วงว่าจะเป็น
เออ
พี่นัท
ข่าว
เอาเอามันซ้อนไปซิ่งอะ
อะไรนะ
รถอะ
ไม่มีที่นั่ง
น่ะก็ไหนบอกนั่งได้
ใครซ้อน
เตี้ย
เออเที่ยวเราได้
ขอร้องใครอย่าให้นั้นไปอย่าให้ไอ้เตี้ยมันซ้อน
รถเขาน่ารักแค่คาวาซากิคันเล็กๆอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วตอนนั้นไงที่ที่จะไปกิน
ถึงว่าดีเธอถึงได้ลดความอ้วนซื้อรถมอไซค์คันนี้เดียว
นี่ไปกินอะไรนะนะที่ที่บอกว่าติ๊กจะไปกันนะนั้นนะบอกยังกันเลย
นิกพักอยู่ที่ไหน นิกพัก
เดี๋ยวเกิดไปส่งเนาะอเล็กซานเดอร์
เดี๋ยวมันตกอ่ะที่บอกว่าติ๊กไปด้วยอ่ะ
ผ่านไหมถ้าไม่ผ่านไม่เป็นไร
ไม่ใช่โต
อเล็กซานเดอร์ตรงไหน
โรงแรมอเล็กซานเดอร์
ผ่านอยู่แล้วหน้าเซ็นหน้ารามอ่ะ
อ๋อตรงนั้น
ก็เข้ามหาไทยแล้วก็ออกนู่นไง
ได้ไม่มีปัญหาถ้า
ไม่เป็นไร
เอาไม่เป็นไรให้มันเดินไปเอง
ผ่านทางกลับบ้านอยู่แล้วทางกลับบ้าน
อืมให้กูให้กู
มดมดมดมันไม่
อยู่แล้ว
เดินไปเดิน
เป็นไรให้มันเดินไปเอง
ผ่าน
กูเดินเองได้กูเด็กนอก
ไม่งั้นก็ออกลาดพร้าวนู่นน่ะอะไรวะแปดเจ็ดอะไรวะลาดพร้าวอะไรวะตรงนั้นนะสิ
ผ่าน
มึงไปทางไหนอะ
กูก็ไปส่งทางนี้เสร็จกูก็
ร้อยสามสิบ
ออกสุขาสามเนี่ยเอ้ยจะกลับบ้านเปล่าวะคืนนี้
อ่า
แน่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 
สามีฉันไม่อยู่วันนี้เดี๋ยวฉันอยู่กับเพื่อนได้เต็มที่
นั่นไง
สักกันนาชวน
น
มด
ใครเหรอเนี่ยชิ่งมา
ะ
ใครอยู่มึง
ทางนี้
มดกูมีเบอร์บีนะ
ไงมด
นิกเดี๋ยวอ๋อพี่แข่งรถอยู่เหนื่อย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 หลับ
เดี๋ยวฉันก็ไปทาง ฉันต้องไปงานน้อง
เขาใหญ่เหรอ
โอ้โหนี่เดินสายวันนี้เดินสาย
ฮะ ไปอีกเหรอ
จะไปยัง
งานอ่ะ
จะไปยัง
ไม่ก็เดี๋ยวยังเหลืออยู่เลย
มึงเป็นอาวุโสใช่ไหม
อ๋ออ๋อ เป็น senior ใช่ไหม
ในออฟฟิศมึงเป็น senior ใช่ไหม
เป็น senior ใช่ไหมนี่ต้องเดินงานใช่ไหม
บอกซิว่าเดินงาน
นั่นนั่นมีมีจับมีจับมีจับ
เป็นหัวหน้า
นั่นนั่นนั่นเอาเป็นแม่เหมือนแม่เลยใช่ไหมครับและจะเป็นอย่างนั้นตลอดไป <laughs> โอ้ให้ให้ให้ความเคารพเหมือนแม่
เหมือนเหมือนเหมือนไม่เหมือนเหมือนบ้านกูไงบ้านกูเนี่ยเวลาที่
อ่าอ่า
บ้านเราสิบ้าน
เวลา
มันเรามันเรามันฉันมันฉันมันฉัน
บ้านฉันบ้านฉัน บ้านฉันตกลงกันไว้ไงว่า
ว่าว่า
ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆให้สามีเป็นคนตัดสินใจ
นั่นไง
เออเพราะว่าเพราะว่าอุ้ยฉันก็ให้เกียรติสามีฉันใช่ไหมแต่เรื่องเล็กๆอะกูตัดสินใจเอง
ถูกต้อง ค่ะที่ผ่านมาทั้งหมด
แล้วมีเรื่องใหญ่ไหม
มีแต่เรื่องเล็กบ้านกูมีแต่
<laughs>
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่อีก
ไม่มีไม่มีไม่เคยแบบนี้หรอกเป็นอิสระค่ะ freedom
เป็นอิสระเป็นอิสระ